ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะละครสัตว์สุด Amazing กระผมมีนามว่าเคน ผมคือผู้นำที่นี่ และคุณจะต้องอ้าปากค้าง สนุกสนานและทึ่งกับโชว์ในวันนี้กัน แบบที่คุณพี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นายคิดเหมือนฉันไหมบับเบิ้ล
ฉันก็คิดเหมือนนายนะเคน ฉันตั้งตารอจนขนแขน stand up เลยแหละ
งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
Dingle and Zooble and Kinger too. Ragatha, Jax and Kaufmo. Day after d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 ay we fly past the moon and the sun and we don't know why.
เคน นี่เป็นตัวละครใหม่ของนายหรือไง หรือว่าไอ้หน้าโง่คนใหม่ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครใหม่เนี่ย เราจะต้องเริ่มเล่นเพลงกันใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ
นายทำคนเดียวเถอะ
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง มีมนุษย์คนใหม่เข้ามาในมิติของเรา
ฉันจะเอาไอ headset นี่ออกได้ยังไงอะ ก็ลองไปบิดดึงๆดูเอาอะนะ เราก็ทำอย่างนั้นแหละ เอ้ยเอ่อทำไมฉันถึงใส่ headset ประหลาดประหลาดๆนี่ แล้วฉันมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เอ่อ แล้วพวกคุณเป็นใคร ฉันมาอยู่ที่นี่ยังไง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอาละน้องหนูใจเย็นก่อน ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยดี พวกพี่ทุกคนก็เคยผ่านจุดนั้นกันมาแล้ว หายใจเข้าลึกๆนะ
นี่มันเกิดเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ
No no stop เด็กใหม่ เราให้พวกคำแย่ๆแบบนั้นอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ คณะละครสัตว์ดิจิทัลสุด Amazing เป็นที่ที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เธอสหายเอ๋ย ได้สะดุดเข้ามาอยู่ในโลกสุดแสนมหัศจรรย์ที่ทำอะไรก็ได้ ยกเว้นคำไม่ดี
โอ้ให้ตาย เอ่อ แล้วฉัน เอ่อ แล้วฉันจะออกจากที่นี่ยังไงอะ
เออ คือ เอออย่าเพิ่งสติแตกเรื่องเรือนอะไรไปเลยนะ คือว่าพวกพี่เออจริงๆแล้วไป
มันไม่มีประตูทางออกหรอก ฮะ
ใจร้ายนะแจ็คส์ แต่ใช่ มันไม่มีประตูทางออกหรอก ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของเธอ แล้วก็ชุดใหม่ของเธอด้วยนะ
แต่บ้านใหม่เหรอ หมายความว่ายังไง
โอ้ไม่ต้องใจร้ายด้วยอ่ะ
เราติดมาที่นี่มาเป็นปีแล้วอะนะ ส่วนตาแก่คิงเกอร์น่าจะอยู่มานานที่สุดแล้วล่ะ เนี่ยเมื่อกี้มีใครพูดถึงเรื่องของฉันหรือเปล่านะ เมื่อกี้น่ะ เพราะงั้นเขาเลยเพี้ยนๆยังไงล่ะ <laughs> เออ โอ้โอเค ที่นี่มันก็แค่ความฝันสินะ และฉันก็ต้องเล่นตามน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าฉันจะตื่นใช่ไหม ตามใจเธอเลย ไอ้น้อง เขาทำแมสของฉันพังอีกแล้ว ว่าแต่เคนนายมีการผจญภัยครั้งใหม่ให้กับตัวละครใหม่ไหม
วันนี้ฉันจะพาสมาชิกใหม่ของเราไปทัวร์รอบๆโรงละครกันก่อน ไปกันเลย และนี่ก็คือเต็นท์ตรงนี้ก็คือที่อยู่อาศัยของเธอ และรวมถึงกิจกรรมอื่นทั้งหมดของเธอด้วย กิจกรรมพวกนั้นนี่อาจรวมถึง
โมฮ่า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  โมฮ่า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 
บ้านบอลมินิกอล์ฟและอีกเพียบ และตรงนี้ก็คือสนาม ไปนอนจมในบ่อน้ำดิจิทัล หรือว่าสนุกกับเครื่องเล่นที่งานบ้านแบบดิจิทัลกัน จะกลางคืนหรือกลางวันก็ได้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับคุณในบุฟเฟ่คอสมิก
เออ แล้วประตูทางออกล่ะ
แน่นอนว่าไม่ ส่วนนี่คือห้วงเวิ้ง พวกเราจะไม่ออกมาที่ห้วงเวิ้งกันแม้แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าข้างนอกมีอะไรอยู่ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงเรื่องอื่นกันดีกว่าไหม เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อ เอ่อทำไมฉันถึงจำชื่อตัวเองไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
รายอื่นก็จำชื่อตัวเองไม่ได้เมื่อได้เข้ามาที่คณะละครสัตว์ดิจิทัลเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้นะก็คือจิตใจไงล่ะ ทั้งหมดที่ฉันพอจะช่วยได้ก็คือคิดชื่อใหม่ให้เธอ
เอ่อ ฉันชื่ออะไร
ว่าเป็นอย่างดอกบ่ต้องคิดมาก ชื่อใหม่ของเธอจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
นั่นก็เป็นเพราะชื่อที่เธอเลือกใช้นั้นไม่ฝ่าฝืนต่อกฎข้อตกลงการใช้สิทธิอนุญาตในคณะละครสัตว์ซึ่งระบุไว้ว่าผมไม่เข้าร่วมอยู่ในเนื้อหาที่ไม่พึงประสงค์เนื้อหาที่ไม่น่าฟังหรือลามกอนาจารการหมิ่นประมาทการใส่ร้ายความรุนแรงและเนื้อหาทางคำหยาบคายที่ผิดกฎหมายซึ่งไม่ได้แบบเพศแต่เพียงเท่านั้นและยังมีอื่นๆอีกด้วย
เรามาหาชื่อใหม่ให้เธอกัน
ฮะ ฉันไม่สนหรอกนะว่าจะเอาชื่อไหนน่ะ
เอาล่ะดูสิ เธอคิดยังไงกับสนิก
ฮะ
ฉันว่ามันห่วยแตกเอาใหม่ แล้วเธอคิดยังไงกับพอมนี่
ฮะ ก็ได้ ฉันคิดว่าฉันควรจะไป
ฉันว่านายพูดถูกแจ็ค เราควรมีการผจญภัยครั้งใหม่สำหรับสมาชิกใหม่ของเราพอมนี่
ฉันก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วไง
เฮ้ย เธอชอบการผจญภัยไหม กิจกรรมน่ามหัศจรรย์อันตรายสยองขวัญเจ็บปวดโศกเศร้าโรคร้ายความตายเค้กนางฟ้าไหม เจ้าปรสิตเอ้ย
โอ้พวกนั้นฆ่าซูโบแล้ว ว่าแต่อยากไปหาอะไรกินกันไหมล่ะ
โอ้เดี๋ยวฉันว่าเราควรไปหาคัสโมดีกว่าไหมฉันว่าเขาอยากเจอพอมนี่แน่ๆ
ปากกาศไร้ภัยของฉัน
นายอยากไปหาคัสโมด้วยกันไหม
ฮะ เธอยังคิดว่าที่นี่เป็นแค่ฝันอยู่เลยอ่ะ
เออทำไมต้องมองมาที่ฉันแบบนั้นด้วยอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรนะ แล้วเรามาที่นี่ทำไมเนี่ย
พวกเรามาหาเพื่อนคนหนึ่งน่ะ
ดูเหมือนเขาอาจจะไม่อยู่ในห้องอะนะ อาจจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงยายหน้าตุ๊กตา ฉันมีกุญแจสำหรับห้องเขา
<gasps> ไอเดี๋ยวอะไรเนี่ย นายยูคุณไม่ควรจะมีกุญแจห้องคนอื่นแบบนี้นะ
อ่าฉันมีกุญแจสำหรับทุกที่นั่นแหละ เธอไม่ต้องห่วงหรอก อ่าใช่ ฉันเอาของไปที่ห้องเธอเลยแหละวันนี้ ถ้าเจอแล้วก็บอกด้วยนะ ว่าแต่เธอไม่ได้กลัวตะขาบใช่ไหม
แจ็คส์ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันกลัวเลยนะ นายทำแบบนี้ทำไม
แหมที่ฉันพูดไปจะไม่เกี่ยวข้องกันก็ได้นะจนกว่าทุกอย่างมันจะสายเกินไป โอ้ใช่ ฉันกำลังตามหาเจ้านี่อยู่เลยอะขอบคุณที่ช่วยเฝ้าให้นะคอสโมจัง ฉันว่าจะไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
โอ้โนครับสิใจล่องลอยไปแล้ว เออ นั่นไม่เป็นไร
นี่มันตัวอะไร
มันน่าจะเป็นสิ่งที่แย่มากๆที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้น่ะ เมื่อเธอไปถึงจุดแตกหัก
ว้า
โอเค เดี๋ยวมันน่าจะยังพอมีทางแก้ได้ ถึงจะไปตามหา
ว้า
โอ้ คลัฟฟี่ ฟังนะ ฉันรู้ว่าเราไม่ได้ญาติดีกันเท่าไหร่อะแปลว่าตอนที่นายให้ฉันขำปลอมๆใส่มุกของนายอะ จริงๆแล้วฉันมันมันน่าตลกจริงๆเลยนะ แล้วแบบวาย อ้าว อู้ อี อือ อือ โอ้ เฮ้ย พอมนี่ เธอคิดว่าจะช่วยแบบว่าพาฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหม ฉันเข้าใจนะ ถ้าเธอไม่อยากนะ ซิกดุส
โอ้ย เออฉันขอโทษนะ เออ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 ไง เป็นยังไงบ้างอะแจ็คเราเจอหลุมซูโบแล้วล่ะ เจ๋งเป้ง เออแจ็คคอสโมล่ะ ฉันหวังว่าเขาจะไม่โกรธฉันที่ฉันไม่ขำมุกเขาหรอกนะ ใช่ไหม คอสโมเหรอเขาสบายดีมากเลยล่ะอ๋อใช่ ฉันไม่เคยเห็นเขา happy ขนาดนี้มาก่อนเลยอะนะ แม่ดีจังเลยนะ ที่เขายังไม่เพี้ยนจนขู่ไม่กลับ จริงๆเขาให้ฉันเอานี่ให้นายด้วยนะ โอ้น้ำมันซูโบนี่นะว่าไงซูโบ
โอ้ยช่วยฉันสิไอ้พวกซื่อบื้อ
อาจุ๋ย หยาบคายซูโบฉันไม่อยากช่วยเธอแล้วล่ะ อืมฉันไม่ฉันต้องแพ้ตลอดเลย
Yes. คิงเกอร์ไอ้โง่เอ้ย
ซูโบคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ปะโถเอ้ยประตูทางออกอยู่ไหนเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ ฮะ ฮะฮะฮะอืม อืม นี่มันทั้งแปลกทั้งเบียวมากเลยนะเนี่ยเอาจริงนะฉันว่ามัน โอ้ซูโบดีใจด้วยที่เธอยังไม่เป็นอะไรหวังว่าเธอคงจะไม่ไปล่วนเล่นในลำไส้ของไอ้ปิงเบียวนั่นหรอกนะ
เออฉันนี่นายพูดเรื่องอะไรอยู่
เชิญครับคุณผู้หญิง ฉันจะพูดอย่างนั้นทำไม
เดี๋ยวพอมนี่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะมาเพื่อเธอเหรอ
เงียบหน่อยซูโบฉันไม่ได้ยินเสียงบันไดเลื่อน
โอ้ my god แจ้งเตือนขึ้นบนนาฬิกาข้อมือสุดแปลกของผมในเวลานี้เนี่ยนะ โอ้แม่ มีใครบางคนเข้ามาที่ห้องเวิร์งพวกก็ได้บูดแน่ นี่เนี่ย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เออ แล้วนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นแถวนี้กันล่ะเนี่ย <gasps> โอ้ใช่ฝีมือผมเอง
เค นคอสโมสูญเสียความเป็นคอสโมแล้วตอนนี้เขากลายเป็นนามธรรม
เมื่อกี้อ้ายว่าอย่างนะครับโมกลายเป็นนามธรรม ทำไมถึงไม่มีใครบอกฉันล่ะ เข้าไปอยู่ในกรงขังซะนะ นี่เนี่ย
พวก ฉันไม่คิดเลยว่าคอสโมจะยอมแพ้แบบนั้น ก็ไม่ได้จะว่านะคิงเกอร์ ฉันคิดว่านายจะเป็นคนต่อไป
Thank you ซูโบทุกคนคงเห็นแล้วว่าพวกเราพึ่งพาอะไรคิงเกอร์ไม่ได้เลยไง
โอ้ ฉันจะปวดมากเลย เปียก เอาเป็นว่าฉันต้องขอโทษเรื่องทางออกจริงๆมันไม่มีหรอกนะมันเป็นเรื่องโกหกของฉันน่ะนะฉันรู้ว่าทุกคนน่ะต้องการจะให้มันมีสักทางแค่ไหนแต่ก็นะคือมันมีปัญหามากเลยตอนที่คิดว่าจะเอาอะไรไปใส่ไว้อีกด้านดีจนสุดท้ายก็กลายว่าฉันทำไม่เคยสำเร็จสักทีเลยและทุกคนก็ควรรู้ว่าฉันไม่ชอบให้ใครมาเห็นงานที่ยังไม่เสร็จของฉันน่ะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันพาพวกนายไปที่ห้วงเวิงน่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะดูเหมือนว่าพวกเธอจะเอาชนะราชินีก้อยได้แปลว่าการผจญภัยจบลงแล้วรางวัลของพวกเธอก็คืองานเลี้ยงฉลองดิจิทัลรังสรรค์โดยบับเบิลเชฟของเราเขาบอกเลยว่าถ้าพวกเธอได้กินแล้วต้องร้องว่าอืมอร่อย
รู้ไหมว่าตอนนี้ฉันหิวจะเป็นบ้าแล้วอะนะ แต่นายไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วไงฉันก็ยังหิวได้อยู่ดี
จริงๆก็ไม่อะนะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปกินดื่มอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เพราะมันทุกอย่างมันทำมาจากอาหารดิจิตอลกันหมดเลยอะนะ
ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันจนจบ สามารถไปดูคลิปต้นฉบับได้ใน description เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ